หูทางด้านการหลอกหลอนอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกว่ายังไม่ค่อยสุดเท่าไหร่แต่ที่รู้สึกว่าเล่นได้อยู่หมัดเลยก็คือวิธีการเล่าครับคือทำให้เรารู้สึกค้างคาแล้วไปเฉลยในหลายๆมุมมองแล้วจุดไคลแม็กซ์ของหนังในช่วงท้ายเนี่ยเล่นเอาอยู่หมัดจนถึงขั้นระดับเสียน้ำตา ยังน้ำตาไว้ไม่อยู่จริงๆครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องมาดูหนังกันนะครับกับคลิปรีวิวคลิปนี้ก็คือหนังไทยที่เป็นกระแสตอนนี้คือเรื่องบ้านเช่าบูชายัญครับ แต่ก่อนที่จะมาฟังคลิปรีวิวคลิปนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับอย่าลืมกด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารการรีวิวแนะนำหนังเป็นประจำทุกสัปดาห์ครับสำหรับคนที่กำลังหาของขวัญหรือว่าของตกแต่งบ้านกิ๊บกิ๊บเก๋ๆนะครับเอาไปเป็นของฝากวันเกิด congratulation หรือว่าของขวัญแต่งงานขอเป็นแฟนก็แนะนำสินค้าชิ้นนี้เลยนะครับกรอบรูปภาพมีให้เลือกหลากหลายแบบนะครับและที่สำคัญสามารถสแกนวีดีโอ เอ อาร์ ส่วนตัวที่เป็น story ได้รู้สึกว่าตอนนี้เขามีโปรโมชั่นแถมฟรีเพียบนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าส่งค่าตัดต่อวิดีโอโดเมนก็ฟรีนะครับรวมถึงรูปโพลารอยด์และห่อของขวัญให้ฟรีด้วยนะครับหากใครสนใจก็เข้าไปถามไถ่ได้ที่ contact ที่ผมทิ้งเอาไว้ให้ข้างล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับกับหนังเรื่องบ้านเช่าบูชายัญก็เรียกได้ว่าเป็นหนังที่น่าสนใจแล้วก็ตั้งแต่มีตัวอย่างแรกโผล่ออกมาเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นกระแสที่คนเนี่ยจับตามองกันมากเลยนะครับว่า เป็นหนังที่น่าดูมากๆเลยโดยเฉพาะหนังเรื่องนี้เนี่ยเป็นหนังสยองขวัญเนาะแล้วมีดีกรีของผู้กำกับลัดดาแลนด์ที่เคยสร้างปรากฏการณ์สุดฮอตฮิตแล้วก็เป็นที่พูดถึงถึงความสยองกับความ สนุกของหนังที่ผู้กำกับคนนี้เคยทำเอาไว้แล้วนะครับโดยส่วนตัวของผมนะครับเมื่อไปดูในโรงเนี่ยผมต้องบอกไว้ก่อนเลยนะว่าผมเองเนี่ยเห็นผ่านๆตาแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจดูตัวอย่างหนังเรื่องนี้เลยนะครับดูแค่ว่าผู้กำกับก็คือคุณ โสพลศักดาพิสิทธิ์นะครับแล้วก็นักแสดงนำก็คือคุณมิวนิษฐาแล้วก็พี่เวียศุกลวัฒน์นั่นเองซึ่งพอเห็นนักแสดงสองคนนี้ก็รู้สึกว่าเอ้ยอยากดูแล้วนะครับเพราะว่าชื่นชอบทั้งคู่แต่ทีนี้พอไปดูในโรงหนังนะครับผมไปดูหนังเรื่องนี้เนี่ยหนังเรื่องนี้เขาเปิดมาด้วยความนิ่งๆของหนังเกี่ยวกับปัญหาของผู้ปล่อยเช่าห้องเช่าหรือว่าบ้านเช่าอะไรประมาณอย่างนี้นะครับแล้วก็เลยทำให้ไปเจอกับเรื่องราวต่างๆสำหรับคนที่เข้ามาเช่าบ้านต่อนั่นเองซึ่งตรงนี้เนี่ยโอ้โหก็เรียกได้ว่าใครที่ทำธุรกิจอสังหาหรือว่าปล่อยเช่าอยู่เนี่ยก็ดูเรื่องนี้อาจจะรู้สึกว่าใกล้ตัวมากพอสมควรนะครับที่สำคัญคือหนังเรื่องนี้มันเกิดขึ้นในกรุงเทพเนาะมันไม่ได้เหมือนลัดดาแลนด์ที่ไปเกิดขึ้นที่หัวเมืองต่างจังหวัดซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดคนกรุงเทพดูเนี่ยอาจจะเคยเห็นบ้านหลังนี้ผ่านตามาเหมือนกันและได้ข่าวว่ามีคอนเทนต์ทำบ้านหลังนี้ปล่อยเช่าอยู่นะครับอ่ะใครจะไปเช่าก็เชิญได้ตามสบายเลยนะครับอ่ะเอาเป็นว่าพอผมดูหนังเรื่องนี้เนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นหนังที่มีทั้งผี มีทั้ง ไสยศาสตร์ที่เอามา mix รวมกัน แต่ว่าทีนี้เนี่ยระบบไสยศาสตร์ของหนังเรื่องนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่แบบไสยศาสตร์ทำของปลุกผีแบบสไตล์ไทยหรือว่าสไตล์เอเชียบ้านเราอย่างนี้นะครับ แต่จะเป็นไสยศาสตร์อีกแบบหนึ่งที่มาจากทางวัฒนธรรมอื่นก็แล้วกัน ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมไม่ได้ติดอะไรนะ แต่ว่าอาจจะทำให้รู้สึกว่าเราเนี่ยคุ้นชินอยู่กับ พิธีศักดิ์เสกเลขยันต์ในแบบสไตล์ของบ้านเราเป็นหลักนะครับ ซึ่งตรงนี้พอมาในการทำไสยศาสตร์ในเชิงนี้เนี่ยผมมองว่าเขาอาจจะมองไปในทางของความเป็นสากลเนาะ เพราะว่าด้วยวิธีพิธีกรรมต่างๆเนี่ยหรือว่าสัญลักษณ์ต่างๆมันมีทางที่ค่อนข้างที่จะเป็นหลักของทางฝรั่งหรือว่าการทำของแบบสากลมากๆนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยพอมา mix รวมกับความเป็นผีไทยต่างๆเนี่ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ดูขลังเหมือนศาสตร์ไสยเวทหมอผีทางบ้านเรา แต่ว่าพอเอามาผสมกับเรื่องของผีเรื่องของความเชื่อแบบไทยๆเนี่ยผมก็มองว่ามันก็ลงตัวพอดีนะ แต่ที่สำคัญคือมันทำให้เราคาดเดาไม่ได้ว่าไอ้สิ่งที่เขากำลังทำอยู่ตรงเนี้ย มันคืออะไรจึงเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของการคิดตามตลอดทั้งเรื่องที่เราจะสืบสวนไปกับตัวของตัวเอกของหนังเรื่องนี้ ซึ่งหนังเรื่องนี้เนี่ยนะครับ คือพอเราดูไป เขาทำให้เราเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละครของหนังที่ทำให้เราคิดตาม ซึ่งตรงนี้ก็ทำให้เรารู้สึกว่าลุ้น แล้วก็อยากจะรู้คำตอบจริงๆว่าไอ้เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันคืออะไรกันแน่วะ แล้วก็ทำให้เราลุ้นไปด้วยนะครับ ด้วยพฤติกรรมต่างๆของตัวละคร ซึ่งเป็นตัวละครในครอบครัวด้วยนะครับ จึงทำให้เราแบบเฮ้ย เอ๊ะ ตรงนี้เป็นยังไง ตรงนั้นเป็นยังไง จนรู้สึกว่าเกิดช่องโหว่ในคำถามในใจ คือตอนผมดูเรื่องนี้แล้วผมคิดตามเนี่ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีบางอย่างไม่ make sense แล้วมันก็เกิดช่องโหว่คือเรียกได้ง่ายๆว่าหนังเนี่ยมันมีแผลที่มีรอยรั่วเยอะมากที่ทำให้รู้สึกว่ามันไม่ make sense หรือเปล่า แต่ทีนี้ครับพอดูไปจนถึง part ที่สององค์ที่สองเนี่ยเฮ้ย มันเริ่มมีมุมมองอื่นๆหรือวิธีการเล่าวิธีการเฉลยอีกแบบนึงจากอีกฝั่งนึงอ่ะของตัวละคร จึงทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยเขาชาญฉลาดมากๆนะครับในการเลือกที่จะเฉลยคำตอบ จนทำให้เรา รู้ถึงคำถามที่ตั้งในใจและทำให้รู้สึกว่าพอมันตอบคำถามแบบนี้ในหนังเนี่ยพอมันไปเจอจุดที่เฉลยแต่ละจุดแต่ละจุดเนี่ยโอ้โห ต้องบอกนะครับว่าเหนือชั้นมากๆแล้วทำให้ความคาดเดาของเราที่กาวเอาไว้ตามตัวละครเนี่ย มันรู้สึกว่าเขามาเหนือความคิดแล้วเราก็เดาแผนได้ ไม่ทันหนังเรื่องนี้เนี่ยแหละครับจึงเป็นกลิ่นและรู้สึกว่ามันสนุก แบบลงตัวพอสมควรเลยทีเดียวเหมือนกันแต่ทีนี้เนี่ยพอมาในด้านของจังหวะการหลอกผีต่างๆเนี่ยคือถ้าเกิดว่าเป็นคนจิตอ่อนทั่วไปนะคือคนกลัวผีจัดๆเนี่ยมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่า เออ มันก็หลอนพอสมควรนะ เพราะมันมีซีนมีฉากที่เห็นกันจะๆหลอนกันจะๆเลยนะครับ ซึ่งพอมันเป็นซีนเกี่ยวกับผีเนี่ย มันก็จะใส่ผีหลอกหลอกกันแบบต่อเนื่องแบบไม่ยั้งจริงๆ คือหนังเรื่องนี้จังหวะเนี่ยมันมีทั้งผี มีทั้งไสยศาสตร์ มีทั้งคน มีทั้งคนกันเองเนี่ยแหละหลอกกันเอง อะไรแบบนี้ครับ จึงทำให้แต่ละ part แต่ละซีนแต่ละองค์ของหนังเนี่ย เวลาเขาใส่ด้านผีมาเขาก็จะใส่สุดมาก เวลาจะใส่ด้านเรื่องของคน เรื่องของการสืบสวน เขาก็จะใส่ด้านสืบสวนสุดมาก เวลาเขาจะใส่เรื่องของไสยศาสตร์ เขาก็จะทำให้เราเห็นแบบจะจะไปเลย คืออัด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 เข้ามาใน part ของแต่ละ part ที่เขาอยากจะ present จริงๆ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ผมเองผมดูผมรู้สึกว่าเออ มันก็กำลังดี มันไม่ได้ peak ไม่ได้โหดเกิน หรือว่าไม่ได้หลอนสยองจนแบบหม่นหมอง หรือว่าน่ากลัวจนขนาดนั้นน่ะ คือไม่ผม ผมดูเรื่องนี้ผมไม่ได้มีความรู้สึกว่าผมกลัวจนต้องยกเท้าขึ้นมาจากพื้นเพื่อเอามาวางบนเก้าอี้ เพราะกลัวว่าจะมีผีมาจับขาเราหรือเปล่าแบบนี้นะครับ คืออย่างหนังผีเรื่องอื่นบางเรื่องเนี่ยคือสามารถทำได้ขนาดนั้น แต่กับเรื่องนี้อาจจะไม่ได้ถึงขั้นนั้น แต่ความสนุกของมันไปอยู่ที่ความคิดของคนวิธีการเล่าการสืบสวน แล้วสิ่งที่ตัวละครเอกเราต้องเจอ ทีเนี้ยครับพอตั้งแต่ part หนึ่ง part สองเนี่ยผมดูไปผมรู้สึกว่ามันขาดอะไรไปบางอย่างเสมอเลย จนมาถึงองค์ที่สามหรือ part ที่สามเนี่ยโอ้โหหนังเขาเรียกได้ว่าตอนเขาเฉลยเนี่ยเขาใส่เต็มจริงๆนะฮะ จึงทำให้คำตอบของหนังเรื่องนี้มันตอบแบบสมบูรณ์จน perfect มากๆ เรียกได้ว่าชั้นเชิงในการเล่าและเฉลยในการตั้งคำถามแล้วการตอบคำถามให้กับคนดูเนี่ยทำออกมาได้ดีมาก แล้วที่พีคที่สุดคือตอนจบของหนังเรื่องนี้ เล่นเอาซะผมเนี่ยน้ำตาไหลพรากยั้งไว้ไม่อยู่ ได้ยินเสียงคนดูในโรงเนี่ยเช็ดน้ำตากระซิกกระซิกกันเพียบเลย ซึ่งตรงนี้เนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆนะฮะ จากที่ดูๆอยู่เนี่ยเฮ้ยมันมาคะแนนในใจผมเนี่ยมาเจ็ดแล้วมาแปดเอ้ยลดไปเจ็ดลดไปหกเนี่ยพอมาเฉลยซีนสุดท้ายบทสรุปของหนังเรื่องนี้เนี่ยน้ำตาผมไหลยันเครดิตของหนังเนี่ยจบนะครับ เดินออกมาจากโรงแบบน้ำตาไหลพราก ซึ่งทำได้ขนาดนั้นจริงๆ หลายๆคนผมคิดว่าน่าจะรู้สึกไม่ต่างกัน ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นเสน่ห์หนังเรื่องนี้ และเป็นคำตอบของคำถามได้เลยว่าหนังเรื่องนี้ดีหรือไม่ดีสนุกหรือไม่สนุกโดนหรือไม่โดน ซึ่งคำตอบของผมคือไปในทางที่ดีหมดเลยนะครับ หนังเรื่องนี้เนี่ยผมดูตั้งแต่ต้นเนี่ยผมรู้สึกว่าเอ้ยเหมือนผู้กำกับเหมือนทีมงานหนังเรื่องนี้เขาตั้งใจทำให้มันเป็นแบบนี้จริงๆ ซึ่งพอมันจบแบบนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเคยชอบลัดดาแลนด์ยังไง ให้คะแนนเท่าไหร่ ผมชอบเรื่องนี้มากกว่าทันทีเลย เพราะว่าจังหวะมันได้จริงๆ คือช่วงเวลาการเฉลยตอนสุดท้ายของหนังเรื่องนี้เนี่ย มันกินเวลาไม่ถึง ห้า นาทีด้วยซ้ำครับ แต่มันโคตรกินใจมาจนถึงตอนนี้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยกับหนังเรื่องนี้เนี่ย ผมเชียร์ครับ ควรจะไปดูในโรงหนังเท่านั้นนะ เพราะว่าถ้ามาดูในสตรีมมิ่งตอนที่มันเข้าแบบออนไลน์แล้วเนี่ย อรรถรสมันจะไม่ได้เท่านี้แน่นอนนะครับ ฉะนั้นเนี่ยกับหนังเรื่องนี้นะครับ บ้านเช่าบูชายัญเนี่ยเต็มสิบผมขออนุญาตให้คะแนนทั้งหมดไป เก้า เต็มสิบครับ ฟังไม่ผิดครับ บ้านเช่าบูชายัญเต็มสิบ ผมขออนุญาตให้คะแนนทั้งหมดไป เก้า เต็มสิบ คือถ้าเกิดจะมาเจาะในด้านต่างๆนะครับ คือด้านบทเนี่ยผมคิดว่าทำออกมาได้ดีมากๆครับ คือมีชั้นเชิงในการเล่าเรื่องที่เหนือความคาดหมายของผมนะ คือทั้งหนังเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นทั้งสืบสวน คือตั้งข้อสงสัยให้เราเดินตามไปกับตัวละครเอก เพื่อหาคำตอบ ไอ้ตรงเนี้ยผมคิดว่าฉลาด และฉลาดมากตรงเฉลย คือพอดูไปสัก part สองเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมีกลิ่นของหนังเรื่อง Doctor Sleep นะฮะ มันมีกลิ่นแบบนี้อยู่นะ คือพอหนังมันมีตัวละครที่ซับซ้อนเข้ามาในช่วง part ที่สองเนี่ย คือการเดินเรื่องกับพวกพิธีกรรมต่างๆเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันมีกลิ่นแบบนี้จริงๆ ไม่ว่าจะเป็นซีนที่แบบใช้ทางด้านโลกของวิญญาณเรื่องของจิตอะไรอย่างเงี้ยเฉลยเข้าไปตรงนั้นเนี่ย เออ มันมีกลิ่น Doctor Sleep ซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นเสน่ห์ที่ทำให้หนังสนุกมากขึ้น ส่วนตัวผมชอบ Doctor Sleep มากนะครับ กับวิธีการเล่าเหมือนกัน ซึ่งตรงเนี้ยผมทำแล้วผมรู้สึกแบบนั้นเลย คือรู้สึกสนุกแบบนั้นเลยนะครับ คือทำออกมาได้เจ๋งมากนะครับ ด้านดารานักแสดงเนี่ยไม่มีปัญหาอยู่แล้ว คือมืออาชีพดูแล้วเราเชื่อนะครับ ด้านการหลอกการหลอนเนี่ยอาจจะไม่ได้มีมาเยอะนะ คือมีมาแค่ช่วงเดียว แต่เรียกได้ว่าพอมาปุ๊บมาไม่ยั้ง เพราะว่าหนังเขาต้องไปใส่กับเรื่องอื่นที่เขาเน้นน้ำหนักไปในแต่ละมุม ตรงเนี้ยเจ๋งมากนะครับ พอมาในเรื่องขององค์ประกอบฉากองค์ประกอบศิลป์แสงสีเสียงเนี่ย คือตรงนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าผมติดนะครับ เพราะว่ามัน มันไม่ได้ดูน่ากลัวหรือว่าขลังขนาดนั้น อาจจะด้วยภาพนะครับ งานภาพอยู่ในกรุงเทพ อ่า โทนสีที่ใช้ไม่ได้ใช้แบบแดงจนสุด หรือว่าเขียวสุดๆ หรือว่าน้ำเงินสุดๆ จึงทำให้ความรู้สึกของการทำพิธีไสยศาสตร์เนี่ย มันดูไม่แรง ดูไม่รู้สึกว่าน่ากลัวเท่าไหร่ ผมไม่ ผมดูหนังเรื่องนี้ ผมไม่รู้สึกกลัวอะไรเลยนะฮะ นะครับ ผมรู้สึกว่า เอ้ย มันก็ เออ มันก็กำลังดีนะฮะ คือคนที่จิตอ่อนจริงๆอาจจะกลัว หรือว่าคนที่กลัวผีจัดๆเนี่ย อาจจะรู้สึกแบบนั้น แต่กับผมเนี่ย ผมเฉยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็รู้สึกว่า เออ มัน มัน มันพอดี มันไม่ได้รู้สึกว่าไปอาบน้ำแล้วหลับ เราหลับตาสระผมแล้วรู้สึกว่ามีภาพผีขึ้น มีภาพติดตาของหนังเรื่องนี้ขึ้นในตา มันไม่ใช่แบบนั้น คือเหมือนเราดูหนังผีฝรั่งประมาณนั้นแล้วกันนะครับ ทีนี้เนี่ยในเรื่องของ ดนตรีเนี่ยดนตรีเรื่องนี้ผมรู้สึกว่าไม่ได้ช่วยหนังเท่าไหร่นะคือจังหวะของดนตรีต่างๆผมรู้สึกเฉยๆคือไม่ได้เหมือน The Conjuring จังหวะดนตรีความหลอนของเสียงไวโอลีนหรือว่าเรื่อง Get Out หรือว่าเรื่องอ่า Us อย่างเงี้ยคือจังหวะดนตรีมาในทางที่ถูกต้องพอดิบพอดีเป๊ะนะครับหนังเรื่องนี้มี jump scare นิดหน่อยแต่ว่านิดเดียวจริงๆดนตรีเนี่ยมีไปในโทนของแบบสายแบบพิธีกรรมสายแบบทำให้เราหลอนแต่ว่าอาจจะทำไม่ได้ถึงขนาดนั้นส่วนผู้กำกับนะครับผมต้องชื่นชมเลยว่า ของเขาดีจริงๆที่คุมงานออกมาได้ดีขนาดนี้เนี่ยเรียกได้ว่า ด้านผีด้านสางด้านพิธีกรรมถึงไม่ถึงไม่รู้อ่ะแต่กูเล่นจบแบบเนี้ยเอาคนดูอยู่แล้วคนเนี่ยต้องเดินออกไปจากโรงด้วยอารมณ์แบบนี้กันทุกคนแน่ๆนะครับถือว่ามาทดแทนในส่วนที่มันขาดหายไปได้ดีจริงๆนะครับซึ่งต้องปรบมือให้จริงๆที่ทำหนังแบบนี้ออกมาได้ขนาดนี้ผมก็ยังสงสัยนะครับว่าผู้กำกับเขามีปมอะไรกับครอบครัวกับพ่อหรือเปล่านะเพราะว่าเส้นเรื่องเนี่ยมาคล้ายๆกันเลยนะก็ประมาณนี้แล้วกันอ่ะนี่ก็เป็นความรู้สึกส่วนตัวของผมนะครับใครที่ยังไม่ได้ดูก็แนะนำว่าไม่ควรพลาดเรื่องนี้นะครับส่วนใครที่ไปดูมาแล้วรู้สึกอะไรยังไงชอบไม่ชอบตรงไหนให้คะแนนเท่าไหร่ มาคอมเมนต์พูดคุยกับพื้นที่ของทุกคนข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ ก็สิ่งที่ผมพูดไปเป็นความรู้สึกส่วนบุคคลนะก็ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับความชอบล้วนๆแล้วก็มุมมองทัศนคติในการดูหนังของผมล้วนๆนะครับก็เอาไปคิดวิเคราะห์แล้วก็ขยายต่อยอดหรือว่าคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยสุดท้ายใครดูคลิปนี้ชอบไม่ชอบอย่างไรอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับขอให้มีความสุขกับบ้านเช่าบูชายัญขอให้หลอนสะพรึงตะลึงและเสียน้ำตาไปกับมิติของความรักความดราม่ากับเรื่องนี้แบบเต็มเปี่ยมครับ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ